คลิปนี้เฮาก็มาเบิ่งแนวทาง หวยนิเคอิเช้า วันที่สิบสี่พี่น้อง สายวิ่งสายรูด นิเคอิ รอบเช้าพี่น้อง สายวิ่งสายรูด เจาะ สองตัวบนล่าง ก็มา เบิ่งกันเลยพี่น้อง สายเจาะ สองตัวบนล่างก็จะได้ สาม สอง สาม ห้า ทำสองสามห้า สามเจ็ด สามเก้าพี่น้องสาม ห้าสามเจ็ดสามเก้า กันกะ สามสี่สายวิ่งสายรูด สายวิ่งสายรูด เด่นสาม ล่องสี่พี่น้อง อันนี้คือแนวทางหวยหุ้นนิเคอิ เช้าวันที่สิบสี่พี่น้องถ้าเกิดผู้ใดบ่ชอบ ตัวเด่น ก็เอาตัวร่องไปจับ ก็จะได้ สี่สอง สี่ห้า สี่เจ็ด สี่เก้า กับประมาณนี้พี่น้อง อันนี้ก็คือ แนวทางหวยหุ้นนิเคอิเช้าวันที่สิบห้า ถ้าชอบก็ตามพี่น้องถ้าบ่ชอบ ก็ผ่านก็เบิ่งไว้เป็นแนวทาง กะโชคโชคมันมันครับ